ครับคุณนรศินีคุณภัทรชัยครับที่กาดเมืองใหม่แห่งนี้นะครับถือว่าเป็นตลาดค้าปลีกค้าส่งผักแล้วก็ผลไม้ตลาดใหญ่แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับและแน่นอนไม่ใช่แค่กาดเมืองใหม่หรือว่าตลาดค้าส่งที่จังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเราไปสำรวจตลาดค้าส่งหลายๆแห่งในประเทศไทยนะครับเราจะเห็น ภาพของผักแล้วก็ผลไม้จากจีนเนี่ยมาขายในบ้านเรามากขึ้นนะครับนี่อาจจะเป็นภาพสะท้อนถึงวิถีของเกษตรกรไทยที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
แน่นอนค่ะ พาคุณผู้ชมมาถึงกาดเมืองใหม่แล้วไปดูบรรยากาศยามเย็นในตลาดกันหน่อย นี่คือภาพสดๆ คุณผู้ชมกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยหกโมงสามสิบห้านาทีแต่บรรยากาศยังคึกคัก
อืม
ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะคะ ถ้าสังเกตจะมีคนที่มาจับจ่ายซื้อสินค้า มีทั้งคนในพื้นที่ที่มาซื้อผักผลไม้
อืม
แล้วก็วัตถุดิบไปทำกับข้าวทานที่บ้าน มีนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ที่เป็นทั้งคนไทยและต่างชาติที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าเพื่อนำไปเรียกว่าซึมซับบรรยากาศของชาวเชียงใหม่ค่ะ
อ่า ครับ ครับที่เห็นอยู่นี้เป็นแผงผักนะครับที่ขายอยู่ในกาดเมืองใหม่นะครับไปถามจากผู้ค้าแผงผักหลายๆแผงนะครับเราจะเห็นว่ามีทั้งผักของไทยซึ่งรับแล้วก็ปลูกจากไทยนี่แหละครับปลูกจากบนดอยแล้วก็เอามาขายกันที่นี่นะครับรวมไปถึงผักบางส่วนจากบางแผงเขาบอกว่านำเข้ามาจากจีนนะครับเป็นผักของจีนซึ่งพอถามนะครับว่าคนนิยมซื้อผักของไทยหรือว่าผักของจีนมากกว่ากันจริงแล้วมันมีความแตกต่างกันนะครับผักของไทยเนี่ยราคาอาจจะสูงกว่าเล็กน้อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ความสวยงามรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยอาจจะไม่สวยแล้วก็ขนาดอาจจะไม่ใหญ่เหมือนผักจากจีนนะครับซึ่งสวยกว่านะครับแล้วก็มีราคาที่ถูกกว่าแต่พอถามผู้ค้าว่าเอ๊ะคนนิยมซื้อผักของไทยหรือว่าผักของจีนมากกว่าเขาบอกว่าส่วนใหญ่ยังซื้อผักของไทยน่าจะเป็นเหตุผลเรื่องของราคาที่อาจเอ่อเรื่องของรสชาติที่อาจจะถูกปากคนไทยมากกว่านะครับ
ค่ะ ใช่ แต่คุณต้องยอมรับนะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของราคาเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะว่าพอราคาผักจีนที่ถูกกว่าประกอบกับสภาพเศรษฐกิจตอนนี้อาจจะไม่ค่อยดีนัก
อืม ครับ อืม
หลายคนอยากจะประหยัดค่าใช้จ่าย
ครับ
ราคาถูกกลายเป็นช่องว่างทำให้ผักจีนมาตีตลาดในผักไทยค่ะ
อืม อ่าพอถามจากพ่อค้าแผงผักนะครับที่นำเข้ามาจากจีนเนี่ยบอกว่าเขานำเข้าเขาสั่งซื้อกันมายังไงเขาบอกว่ามีการนำเข้าจากจีนเนี่ยผ่านทางด่านเชียงของของจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็มีการสั่งหรือว่ามีการออเดอร์ไปแล้วก็ก่อนจะเอามาขายที่ตลาดแห่งนี้นะครับเขาบอกว่าผักจีนส่วนใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าจะถูกส่งมาทางจังหวัดเชียงรายนะครับแต่ว่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีขบวนรถไฟที่ส่งสินค้าเกษตร สิบเก้า ตู้จากจีนผ่านลาวแล้วก็มาที่ประเทศไทยปลายทางอยู่ที่สถานีรถไฟ พระนครศรีอยุธยาก่อนจะขนถ่ายสินค้ามุ่งหน้าไปที่ตลาดไทยจังหวัดปทุมธานีนะครับแล้วก็กระจายสินค้าไปที่ภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศสินค้าหลักๆที่ส่งมาก็คือบรอกโคลีนะครับพริกแล้วก็ผักกาดขาวครับส่วนระยะเวลาในการขนส่งทางรางเขาบอกว่ามันจะเร็วขึ้นจากเดิมเนี่ยประมาณสองวันเช่นถ้าส่งจากคุนหมิงของจีนมาถึงตลาดไทยเคยใช้เวลาประมาณเจ็ดวันตอนนี้จะเหลือแค่ห้าวันนะครับก็สามารถที่จะลดต้นทุนค่าขนส่งตู้ละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาทครับ ส่วนไทยเขาบอกว่าได้ประโยชน์จากการส่งผลไม้อย่างทุเรียนแล้วก็มังคุดไปจีนนะครับซึ่งจะมีต้นทุนผ่านแดนที่ถูกลงเช่นเดียวกันครับการเข้ามาของผลผลิตของจีนก็มีการตั้งคำถามกันครับว่าจะกระทบต่อเกษตรกรของไทยมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะราคาของผักจีนที่ถูกกว่าผักไทยอยู่มากอันนั้นข้อมูลสอดคล้องกับผู้ค้าที่กาดเมืองใหม่แห่งนี้นะครับที่บอกว่าราคาของผักจีนเนี่ยมันจะถูกกว่าผักของไทยนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ แต่แน่นอนค่ะ พอไปถามผู้ค้าเอง ตัวผู้ค้าเองก็บอกนะคะว่า ราคาของผักเนี่ยที่เข้ามาตอนนี้เนี่ยมันทำให้อาจจะส่งผลกระทบบ้าง แต่ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพืชผักและผลไม้ของไทย แต่พอไปมองบรรยากาศการนำเข้าและส่งออกในช่วง โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา คุณผู้ชมที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเศรษฐกิจอาจจะค่อนข้างซบเซานะคะ แต่กลับกันบริเวณชายแดนโดยเฉพาะที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายกลับมีการขยายตัวแล้วก็เติบโตมากๆ เพราะว่าทั้งผักและผลไม้จากจีนที่เข้ามาเนี่ยแหละค่ะ ถึงแม้ว่าผู้ค้าจะยืนยันก็ตามนะคะ ว่าไม่ได้ส่งผลกระทบกับผักไทยค่ะ รถบรรทุกขนส่งสินค้าที่ผ่านเข้าออกชายแดนโดยผ่านด่านเชียงของบริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ เชื่อมระหว่างอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายกับเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วประเทศลาวกันคึกคักทีเดียวค่ะ โดยสินค้าที่ส่งออกส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นผลไม้สด น้ำมันเชื้อเพลิง เครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็วัตถุก่อสร้างหรือว่าวัสดุก่อสร้างนะคะ เช่นเดียวกับสินค้านำเข้าผลไม้สดค่ะ ก็ยังเป็นอันดับหนึ่ง ตามมาด้วยผักสด ส่งผลให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมูลค่าการค้าสูงถึง ห้าหมื่นสามพัน ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงกว่าทุกๆปีค่ะ
ส่งออกเป็นผลไม้ตามฤดูกาลของไทยครับ อย่างเช่นทุเรียนลำไยมังคุดอะไรเงี้ยครับก็ก็จะเป็นเป็นสิ่งที่ส่งออกและเป็นสินค้าหลัก นะครับ โดยเฉพาะทุเรียน ปีปีหกห้าเนี่ยปีงบประมาณหกห้าเนี่ยเพิ่มขึ้นหลายเป็นพันเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าผลผลิตเรามีเยอะและความต้องการเขามีเยอะด้วยนะครับ
<laughs> ขณะที่การลงพื้นที่สำรวจตลาดลานเมืองล้านเมืองนะคะที่อำเภอสันทรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นตลาดค้าปลีกและค้าส่งพืชผักผลไม้ใหญ่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงรายแล้วก็พื้นที่ภาคเหนือพบว่าผู้ประกอบการหลายร้านนะคะที่มีการนำพืชผักผลไม้ที่นำเข้ามาจากประเทศจีนโดยผ่านจากทางด่านเชียงของเข้ามาวางจำหน่ายเป็นจำนวนหลายร้านเลยค่ะผู้ค้าบอกว่าในอดีตเนี่ยพืชผักผลไม้จะมีการส่งไปยังตลาดภาคกลางก่อนจะนำกลับมาที่เชียงรายแต่ว่าปัจจุบันสินค้าจากตู้คอนเทนเนอร์ที่ส่งเนี่ยเขาจะส่งตรงมาถึงตลาดเลยค่ะ
มันเก็บไม่ได้ฝนลงหนักๆเก็บไม่ได้ มันก็ไม่มีสินค้าเข้ามาในตลาด มันก็ทำให้สินค้าในตลาดค้าค้าส่งตลาดกลางแบบเนี้ยพุ่งขึ้นแบบวันต่อวันหลายบาทต่อกิโลกรัมอย่างเงี้ยครับ แต่พอมีสินค้าจีนเข้ามาบ้างก็เพียงพอต่อความต้องการผู้บริโภคราคามันก็จะนิ่งๆหน่อยครับ
ก็ก็จะไม่กระทบผู้บริโภค
ใช่ครับ
สำหรับจังหวัดเชียงรายมีด่านสำหรับทำการค้าชายแดน สาม ด่านนะคะก็คือด่านเชียงของด่านเชียงแสนแล้วก็ด่านแม่สายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมามูลค่าการค้ารวมกันเนี่ยถือว่าพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์มีมูลค่าการค้ารวม สาม ด่านกว่า เก้าหมื่น ล้านบาทนอกจากสินค้าพืชผักผลไม้ที่พุ่งสูงแล้วคุณผู้ชมยังมีน้ำมันเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงวัสดุก่อสร้างก็ส่งออกมากเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าการขยายตัวสร้างเมืองใหม่ของกลุ่มทุนจีนในลาวและเมียนมาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดเชียงรายค่ะ
การปลูกผักเมืองหนาวในประเทศไทยนะครับเขาบอกว่าเคยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับทั้งจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็หลายๆจังหวัดภาคเหนือนะครับแต่หลายๆปีที่ผ่านมาครับราคาผักเมืองหนาวในบ้านเราที่ปลูกในบ้านเราเนี่ยราคามันตกต่ำครับก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนอกจากเรื่องของปัจจัยภายในของเราเองแล้วนะครับเรื่องของผักจีนที่เข้ามาก็น่าจะเป็นเหตุผลเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ราคาของผักเมืองหนาวที่ปลูกในบ้านเราเนี่ยราคาไม่ดีเท่าเดิมครับ
ค่ะ
เกษตรกรที่ปลูกผักกาดขาวและกะหล่ำปลีบ้านผาปู่จอมตำบลกึ๊ดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับจำเป็นต้องขาดทุนครับโดยขายหน้าสวนแค่กิโลกรัมละสองบาทนะครับจากราคาต้นทุนเนี่ย สี่ถึงห้า บาทครับ
อ๋ออย่างลำรถนี้นี่ ต้นทุนอยู่หมื่นกว่าบาทแล้วครับแต่ไปขายนี่ได้ประมาณสักห้าหกพันเนี่ยครับเพราะณเวลานี้ใน ตลาดในโลงโลงเขารับซื้อกันอยู่สามบาท แต่ถ้าไปทำหมดก็เหลือประมาณสักพันแปดใส่อยู่ประมาณสักลำนี้นี่ใส่ประมาณสักสองพันห้า ก็ทำไปแกะใบแต่งอะไรใส่ในฉลอมก็เหลือประมาณสัก ร้อยแปดสิบเข่งหรือว่าสอง สองร้อยเข่งนี่แหละคือ หนึ่งพันแปดร้อย กับ สองพัน กิโล แล้วมันคูณด้วยสามบาทเนี่ย มันก็ไม่เหลืออะไรเยอะแล้วครับ
กำนันตำบลกึ๊ดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ให้ข้อมูลแบบนี้ครับบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเกษตรกรมีทั้งที่ตัดเองแล้วก็ส่งไปขายในตัวเมืองนะครับและมีพ่อค้ามาเหมาถึงที่สวนครับซึ่งอย่างหลังมีพ่อค้าเป็นผู้กำหนดราคานะครับช่วงไหนที่ราคาตกต่ำก็จำเป็นต้องทิ้งให้มันเน่าคาสวนครับแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าการนำเข้าผักจีนที่มีราคาถูกก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ผักไทยเนี่ยขายได้ลำบากขึ้นครับ
การนำผักเข้ามาจากทางหนองคายโดยผ่านรถความเร็วสูงจากจีนมาที่ลาวแล้ว พ่อค้าแม่ค้าแอบเอาเข้ามานะครับแค่สามวันครับราคาลงนะครับจากแปดบาทลงมาเหลือสองบาท ผมก็ขายไม่ได้ผมต้องนำไปแจกจ่ายให้ราษฎรในตำบล และอำเภอข้างเคียงด้วยนะครับทั้งอำเภอแม่ริมก็มารับ
ไปฟังมุมมองของนักวิชาการนะครับสะท้อนว่าการนำผักและผลไม้จากจีนเข้าไทยส่งผลให้ราคาผักในไทยเนี่ยถูกครับเพราะว่าจีนเขามีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าภาครัฐก็ควรจะเข้ามาดูแลนะครับโดยเฉพาะการนำเข้าพร้อมกับให้ข้อมูลกับเกษตรกรไทยรวมไปถึงการช่วยเหลือด้านต่างๆโดยเฉพาะต้นทุนการผลิตครับ
จากผักผลไม้มาดูเรื่องของผลไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของเชียงใหม่กันบ้างถ้ามาภาคเหนือเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านจะต้องนึกถึงลำไย
ครับ
เพราะว่าลำไยเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ภาคเหนือ
อืม
แต่ณวันนี้คุณผู้ชมลำไยเนี่ยต้องเผชิญกับปัญหาหลากหลาย แล้วก็ต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน ล่าสุดเองค่ะมีเกษตรกรหลายคนเจอปัญหาราคาสินค้าที่ตกต่ำตัดสินใจโค่นต้นทิ้งนะคะ
อืม
เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาแล้วไปปลูกพืชชนิดอื่นแทนค่ะ ต้นลำไยของชาวบ้านในตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ก็ถูกโค่นทิ้งทั้งสวนนะคะ แล้วก็ขายลำต้นให้กับคนรับซื้อไปเผาถ่านแทน เจ้าของสวนบอกว่าขาดทุนสะสมทุกปีเลยค่ะ จึงต้องวางแผนปลูกทุเรียนแทน
ผลิเยอะขึ้นมาเป็นยอดใหม่เนี่ย โอ้หนอนเต็มเลย ป้าต้องไปจ้างเขามาพ่นยาอีก ยาก็แพง แล้วของเราเนี่ยพ่นทีก็สิบกว่าถังอ่ะ ค่าแรงก็สูงเนี่ย ตัดสินใจตัดเลย
เกษตรกรอีกรายก็เลิกปลูกลำไยมาเกือบสิบปีแล้วนะคะ แล้วก็หันไปปลูกมะม่วงแทน เพราะว่าก่อนหน้านี้ คนปลูกลำไยกันมาก ผลผลิตก็ไม่ได้คุณภาพก็ทำให้ราคาตกต่ำค่ะ
คิดว่า ถ้าขืนปลูกลำไยอย่างเดียวก็คงไม่ไหวครับ ก็เลยหันมาเปลี่ยนเป็นพืชอย่างอื่นเป็นผสมผสานครับ หันมาปลูกมะม่วงเป็นหลักครับ ปลูกมะม่วง มะม่วงก็เริ่มไม่ค่อยดี <laughs> เพราะว่ามาติดโควิด สามสี่ ปีเนี่ยครับ ก็เริ่มหันถอยหลังอีกคิดว่า อะไรที่มันดีที่สุดตอนนี้ก็เล็งเล็งดูแล้วมันก็เห็นว่ามีทุเรียนนะครับ มีทุเรียนมีเงาะเนี่ย ก็เลยหันมาปลูกพวกทุเรียนพวกเงาะ เพิ่มอีกทางนึงครับ
เกษตรกรอีกหลายคนนะคะที่ตัดสินใจขายสวนลำไยทิ้งเพื่อใช้หนี้เพราะว่าไปต่อแล้วก็สู้กับต้นทุนไม่ไหวส่วนที่ยังทำอยู่ก็อยากให้รัฐเนี่ยหามาตรการมาช่วยเหลือเพราะลำไยที่ปลูกอยู่ตอนนี้เกือบทั้งหมดถูกส่งขายให้กับโรงงานอบแห้งเป็นหลักซึ่งหลงผู้ดำเนินการก็จะเป็นคนกำหนดราคารับซื้อแล้วก็ถูกกดราคาทำให้ชาวสวนเดือดร้อนประกอบกับการปรับขึ้นของปุ๋ยปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืชนะคะก็ทำให้ต้นทุนการผลิตยิ่งเพิ่มสูงขึ้นนักวิชาการมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่ศึกษาเรื่องลำไยบอกว่าปัญหาหนึ่งที่ทำให้ราคาลำไยตกต่ำเพราะผลผลิตไม่ได้คุณภาพอย่างเกรด เอ เอ เนี่ยเขาจะมีไม่ถึงร้อยละสามสิบค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าต้องการแก้ปัญหาก็ต้องเริ่มที่ตัวเกษตรกรแล้วก็ภาครัฐเข้ามาดูแลทั้งกระบวนการตั้งแต่น้ำก็คือปลูกนะคะก็คือปลูกตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเนี่ยไปดูตลอดเส้นทางค่ะ
ลำไยจริงๆผมอยากจะสรุปอย่างนี้นะคือเราต้องมองทั้งในส่วนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะ ว่าในส่วนต้นน้ำเราต้องทำไง มันต้องทำเรื่องคุณภาพเรื่องของความปลอดภัยเลือกช่วงเวลาการผลิตที่เหมาะสม ส่วนกลางน้ำนี่ก็คือต้อง มาแปรรูปให้มีความหลากหลาย นะครับแล้วก็มีระบบการขนส่งที่ดี ส่วนปลายน้ำเนี่ยผมมองเรื่องของ การเพิ่มช่องทางการตลาดโดยเฉพาะตลาดออนไลน์ตลาดต่างประเทศส่วนตลาดต่างประเทศนี่ก็คงต้องไปดูตลาดใหม่ๆตลาดยุโรปอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องไปดูเงื่อนไขของตลาดเนี่ยว่ามียังไงอันนี้ผมคิดว่าภาครัฐต้องต้องให้การสนับสนุนในส่วนของเงื่อนไขหรือการอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ส่งออก
ทีนี้ไปดูข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะที่เขาพบว่าปีที่แล้วมีเกษตรกรขึ้นทะเบียนผู้ปลูกลำไย หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบหก ครัวเรือน สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า แปลงค่ะเป็นพื้นที่ที่ปลูกลำไยเนี่ยกว่า หนึ่ง ล้านไร่คาดว่าผลผลิตมีไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านตันไทยถือว่าเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของโลกนะคะจำหน่ายผลสดตลาดส่งออกที่สำคัญก็คือจีนอินโดนีเซียมาเลเซียส่วนลำไยอบแห้งก็มีตลาดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมก็คือส่งไปจีนเวียดนามและที่ฮ่องกงค่ะ
คุณผู้ชมครับลำไยก็ไม่ต่างจากพืชผักผลไม้ชนิดอื่นๆนะครับพอปลูกกันมากๆราคามันก็ต่ำลงครับทีนี้ทางรอดก็คือเรื่องของคุณภาพจะต้องเป็นลำไยที่มีคุณภาพถึงจะเป็นทางรอดนะครับมีกลุ่มเกษตรกรที่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับเขารวมตัวกันครับเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพของลำไยนะครับรวมไปถึงการหาช่องทางในการจำหน่ายอย่างเอาไปวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้านะครับรวมไปถึงช่องทางในการแปรรูปลำไย
ค่ะ
เพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตนะครับเพิ่ม เรื่องของราคาเนี่ยให้มันสูงขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะขายลำไยได้ทุกเกรดเลยครับ พาไปดูสวนลำไยพันธุ์อีดอนะครับของเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ที่ตำบลป่าซางแล้วก็สหกรณ์ส่งเสริมเกษตรกรป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับที่นั่นมีทั้งลำไยที่กำลังออกช่อตามฤดูกาลนะครับแล้วก็มีลำไยที่กำลังติดผลซึ่งเป็นการทำสวนนอกฤดูครับแม้ว่าทั้งสองสวนจะให้ผลผลิตต่างเวลาแต่ที่เหมือนกันก็คือลำไยเกรด เอ ที่ขายได้ราคาเพราะว่าชาวสวนเขาดูแลต้นลำไยกันเป็นอย่างดีครับ
อันนี้อย่างไรให้มันได้เกรดเอครับเนี่ย
เอถ้าได้อย่างใดให้มันเกรดเอในหนึ่งเขาต้องบำรุงอะครับ คือหมายความว่า บำรุงต้นก็เอาปุ๋ยทั้งปุ๋ยหมักปุ๋ยเคมีใส่เข้าไปนะตามสูตรของมันระยะ ช่วงระยะที่ ผลจะแก่ก็ต้องเอา ปุ๋ย ไอ้สูตรตั้งหลัง นักน้อย
อืม
กลุ่มลำไยแปลงใหญ่ตำบลป่าซางเป็นการรวมตัวกันของชาวสวนกว่า สามสิบ รายนะครับเน้นพัฒนาผลผลิตให้ได้คุณภาพจนได้คู่ค้าเป็นห้างสรรพสินค้าขายส่งรายใหญ่แม้ว่าในช่วงที่ลำไยล้นตลาดแต่ลำไยของกลุ่มนี้เขาขายผลผลิตได้กว่า สามร้อย ตันแล้วก็ขายได้ในราคาที่น่าพอใจนะครับส่วนลำไยตกเกรดก็จะเอาไปแปรรูปเป็นลำไยอบแห้งครับรวมทั้งผลิตภัณฑ์อีกหลากหลายนอกจากนี้ก็ยังปลูกพืชชนิดอื่นๆแซมในสวนเพื่อที่จะเป็นรายได้เสริมแก้ปัญหาราคาลำไยผันผวนด้วยครับ
ถ้าอยู่ในช่วงฤดูกาลลำไยมันก็จะเป็นลำไยอย่างเดียว แล้วในช่วงว่างในช่วงว่างที่ เกษตรกรไม่มีอาชีพอื่นก็ใช้อาชีพเสริมคือ พืชที่ปลูกแซมในสวนลำไย เช่นกาแฟกล้วย แล้วก็มะม่วงอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยพยุงสมาชิกเราก็คือโดยการ แปรแปรรูปลำไย อบแห้งทั้งเปลือกบ้าง อบเนื้อสีทองบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับทำให้ก็ก็ยังโอเคฮะก็คือเหมือนกับเรายังได้ราคาแบบ เดิมๆราคาสูงด้วยแล้วก็ช่วยสมาชิกเราด้วยว่าเออโอเคลำไยเรามีที่ไปแล้วนะ
การรวมกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ช่วยแก้ปัญหาราคาลำไยตกต่ำได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ชาวสวนอีกกว่า สามแสน ครอบครัวเขาก็อาจจะมีข้อจำกัดแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาด้วยวิธีนี้ได้ทั้งหมดนะครับสิ่งที่ชาวสวนเขาต้องการก็คือเรียกร้องให้รัฐบาลร่างพรบลำไยเพื่อให้ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเช่นเดียวกับผู้ปลูกข้าวยางพาราปาล์มอ้อยแล้วก็ข้าวโพดครับ
พาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศช่วงค่ำคืนของกาดเมืองใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะปรากฏว่าใกล้หนึ่งทุ่มแล้วแต่ปรากฏว่ามีการจับจ่ายซื้อสินค้ายิ่งคึกคัก
ครับ อืม ครับ
คุณอนุชา
อืม
มีของมาลงนะคะ เป็นผักผลไม้ที่มาส่งตามแผงต่างๆ
อา
ให้ผู้ค้าเตรียมมาจับจ่ายซื้อสินค้า โดยเฉพาะกลุ่มผู้ซื้อส่งเนี่ยจะซื้อไปเป็นปริมาณมากๆ
อา
และนำไปขายในตลาดต่างๆ ทั้งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง
ครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่ากาดเมืองใหม่ที่นี่เขาเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเมื่อช่วงเช้า
ค่ะ
ๆ เนี่ยเรามาสำรวจกันแล้ว ก็จะมีเรื่องของนอกจากผักผลไม้อาหารสดแล้วก็จะมีอาหารมีของกินที่หลากหลายนะครับ แต่ว่าในช่วงหัวค่ำ ช่วงค่ำๆแบบนี้นะครับ จะเน้นไปที่การขายผักแล้วก็ผลไม้เป็นหลักนะครับ
แน่นอนสะท้อนว่าหลังโควิด สิบเก้า ทุกอย่างเริ่มดีขึ้น เศรษฐกิจก็ตื่นตัวมากยิ่งขึ้น แต่พอตื่นตัวแบบนี้เศรษฐกิจดีขึ้นแบบนี้หลายอย่างเปลี่ยนไปคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการท่องเที่ยว
ครับ
เศรษฐกิจวิถีชีวิต วันพรุ่งนี้อยากจะเชิญชวนคุณออนซินีคุณภัทรชัยมาดูชั่วโมงข่าวเสาร์อาทิตย์ ตื่นเช้ามาดูกันสักนิดหนึ่ง จะพาไปกินข้าวซอยแบบใหม่ที่ว่ามีเอกลักษณ์และเขาเปลี่ยนไปเรียกว่าตอบโจทย์การท่องเที่ยวแบบใหม่เชิญทั้งสองคนด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณอนุชาคุณปวีนานะครับ